สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ช่อง โทกา Channel นะคะ เห็นแบบนี้นะ กำลังทำอะไรอยู่ค่ะ ก้มนะคะ กำลัง เขาเรียกว่า กำลังทำนะคะ ก็คืออุ้มได้ของขวัญมานะอุ้มห่อนะคะ อุ้มก็สังเกตถามว่าทำไมมันเป็นรูปคริสต์มาสเราถอดออกทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มันคล้ายกับในบ้านเลยนะ มันคล้ายๆกับในบ้านเลยนะ อันนี้คือหมอนแตงโมที่มันมี อันนี้เป็นหมวกมันไม่ใช่ในบ้านนะคะ ก็แค่เราได้มาเนอะก็ อันนี้ เป็นชุดนะคะ ชุดที่ ของเกมนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำ อันนี้เป็นหมอน เราใส่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ครับทุกคน อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็อันนี้ไปทิ้งก่อน ค่ะ แล้วก็แนะนำให้รู้จักนะคะ คือเราไม่ได้สร้างตัวละครของเราเองนะคะ อันนี้ชื่อว่าน้องอาริส อันนี้คนนี้นะคะเป็นคุณครู ส่วนอันนี้เป็นเด็กวัยรุ่นนะ ชื่อว่าอารินค่ะ เป็นเด็กวัยรุ่น เป็นสองคนนี้เป็นสองพี่น้องกันนะคะ เนี่ยหน้าตาเหมือนกันมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนของอลิสนะคะ ที่นอนเป็นรูเมทด้วยเนาะ ชื่อว่า อาคาร่าเนาะ แล้วก็มีคุณครูอีกคนนึงนะ อยู่ไหนอะ มีคุณครูอีกคนนึงคือเป็นคุณครูคนนี้นะคะ คือเขาอะเป็นคุณครูด้วยกับเรานะคะ คนนี้ชื่อว่าคุณครูวินิสค่ะ ก่อนนะ ก็ตัวละครทั้งหมดนะคะ เราตั้งชื่อเองทั้งหมดเลยนะ ครูวินิสนะคะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นักเรียนคนนี้ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ชื่อยาวเกินไปเปลี่ยนชื่อกัน <laughs> ก็ชื่อว่านักเรียนคนนี้ชื่อว่าสายลุงก็แล้วกันเนาะ เพราะที่ผมเขามีไอ้นี่นะคะ ที่คาดผมสายลุง ก็อันนี้เป็นห้องของ ทั้งสองคนนะคะ น้องสายลุงกับน้อง ถามว่าทำไม อ้าว ทำไมคอมมันแบบ มันลอยได้แบบนี้นะ ก็เพราะว่า มันบั๊กค่ะ เกมมันบั๊กนะคะ อันนี้ก็ทำได้นะคน อันนี้ก็เป็นนะคะ มันบั๊กเนาะ เราก็เลยจัดอย่างนี้ไปเลยเนาะ คือแบบมันก็ดีนะ มันก็สวยดีค่ะทุกคน ก็อันนี้เป็นห้องทำงานของอลิสกับครูวินิสนะคะ วินิสค่ะ วินิส ไม่ใช่วินิส แล้วก็ อันนี้เป็นกระเป๋าอ้าวโอ้โหมือไปโดนอีกแล้ว เป็นกระเป๋าของคุณครูอลิส อุ๊ยลืมของครู ลืมของครูวินิสเลยนะคะ ลืมของครูไม่รู้ว่าเสื้อผ้า มันแบบ เราจะเอาไว้ตรงไหนดีเนาะเราก็เลยแบบทำเงี้ย อ่ะงั้นเรา จัดกันค่ะอันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้เนาะอันนี้ชุดนี้อย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่งอันนี้ก็ แล้วก็ ชุดนางเงือกเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้ชุดนี้เราเอาไว้นอนนะคะชุดนี้โอ้โห ใครได้ยินเสียงหมาของเขาบ้าง ชื่อว่าข้าวสวยนั่นเอง มีใคร จำน้องข้าวสวยได้บ้าง ที่เราเคยแบบถ่ายให้ดูนะคะ อึ๊บนางขู่นะคะนางกำลังเล่นกับตัวเองอยู่ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะนางกำลังเล่นกับตัวเองค่ะ นางบ้าค่ะนางบ้า นางบ้ามากค่ะ สวยพี่โขดได้ไหมอย่ามายุ่งกับพี่ ขอโทษค่ะ ต้องก้าวเล้ากับหมาหน่อย นะคะทุกคนต้องเข้าใจว่าต้องก้าวเล้ากับหมาหน่อยไม่ดื้อหายเลย ดูมันน่ะก็สวยหนูเล่นได้ค่ะแต่หนูอย่ามากวนพี่ได้ไหม นะคะสุดสวยสุดสวยของพี่ค่ะพี่รู้ค่ะโอเคค่ะเก่งมากค่ะออกไปนะคะไกลๆเลยค่ะ โอเคเราก็จะ สวยค่ะ ก็เป็นกระเป๋าเชอรี่กับกระเป๋าตังค์ เขาสวยเอาแล้วไงหนูอย่ามาเล่นบนหัวเตียงได้ไหมคะ ทุกคนทุกคนทุกคนแป๊บนึงนะคะหมามันดื้อมากเลยโอเคโอเคหายดื้อแล้วเอ้ย สวยพี่เจ็บเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวขอคุยกับหมาก่อน โอเคค่ะเคลียร์กับหมาจบแล้ว มันยังไม่เลิกเลยอ่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นของกระเป๋าของครูวินิสนะคะ อันนี้ของอลิส สองคนนี้ เป็นเพื่อนกันนะคะ ส่วนพี่ขออะไรอย่ากัดผมพี่เฮ้ย อย่ากัดเถอะ พี่ขอแล้วนะเขาสวยนะเขา พี่ขอหนูเลยล่ะ พี่ขอสาบานว่า พี่จะไม่ว่าหนูอีกแล้วถ้าเกิดหนูเลิกกัดผมพี่ไม่งั้นพี่ฟ้องแม่นะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็ โอเคมันก็น่าจะ นั่งได้ประมาณ โอเค นั่งได้2ตัวแล้ว แล้วเราเอาห่างๆกันหน่อยดีกว่า โอเคค่ะ พอได้ อุ๊ย นั่งได้พอดีเลย อันนี้นะคะจะเป็นทีวีสอนออนไลน์ของอลิสค่ะ เวลาอลิสสอนเด็กๆนะคะ อลิสจะถ่ายคลิปด้วยเนาะ ลืมที่ตั้งกล้องเลยเว้ย เขาลืมที่ตั้งกล้องเลยเว้ยทุกคน เราจะเอาที่ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ แล้วก็ขอถามหน่อย ประเด็นคือเราไม่มีที่ตั้งกล้องว่ะทุกคน คือประเด็นเราไม่มีที่ตั้งกล้อง งั้นเราใช้นี่ได้ไหมชั้นอะ แล้วก็วางกล้องไว้อะเราไม่มีกล้อง เอ้ยไม่ใช่ เราไม่มีที่ตั้งกล้อง เอ้ยไม่ใช่ เราไม่มีกล้องนะคะ เราไม่ใช่ เราไม่มีที่ตั้งกล้องเนาะ เราลืมอะ วันนี้เบลอนิดหน่อยเนาะ ทำการบ้านเยอะ คือช่วงนี้แบบ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าช่วงนี้ต้องทำการบ้านเยอะมากเลย ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นช่วงโควิดก็ต้องเรียนออนไลน์ โอ้โห ไม่เหมือนกับคนอื่นเขาเลยทุกคน ใครเรียนกี่วิชาบ้าง ของเขาเรียน 4 วิชานะคะ 4 วิชาต่อวันเนาะ เยอะมากอะ ทุกคน ก็จะให้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ต่อไปนะคะทุกคน เราก็ อุ๊ย เราอยากได้แอร์อะ อยากได้แอร์อะ อยากให้ใครทุกคนอยากให้เกมอะ เป็นอย่างเขาไหม อยากให้เกมอะ มันมีแอร์เข้ามา อันนี้คือคอนแทคเลนส์ทั้งหมดที่เรามีนะคะทุกคน คอนแทคเลนส์แบบนี้นะ คือทั้งหมดที่เรามีเลย นะ ก็อาจจะมีซ้ำกันนะคะ ก็คือมีซ้ำกัน หนึ่งอันนะคะ คืออันนี้นะคะ เป็นลายเดียวกันเนาะ ถามว่าชอบอันไหนที่สุดก็แน่นอนค่ะอันนี้ เพราะว่ามันเป็นสีม่วงและประเด็นคือหนูชอบสีม่วงมากๆด้วย นะทุกคนโอเค อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิด ใครนะคะ รู้ว่าเขาชอบสีม่วงนะคะ แสดงว่าคนนั้นน่ะแหละดูเขาตั้งแต่คลิปแรก เพราะเขาบอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าเขานะคะชอบสีม่วง ห้องเราก็แต่งได้ประมาณนี้นะ แต่งเหมือนที่ห้องเนี้ยนะคะ แต่งเหมือนหออ่ะก็เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นเหมือนหอเนาะ คือแบบ มันแบบมันสวยดีอ่ะมันก็แบบเราชอบอ่ะสร้างห้องนี้น่ะอยากให้มันแบบ เขาเรียกว่ามีเตียง2ชั้นน่ะเขาเรียกว่าเตียง1ชั้นนั่นแหละเอ้ยเป็นเตียงลอยฟ้าแล้วข้างบนมันจะคล้ายๆเหมือนเตียง2ชั้นข้างบนมันจะเป็นเตียงแล้วก็ข้างล่างจะเป็นที่เก็บของชั้นเก็บของเนี้ยค่ะ อยากได้ไหมเนี่ยใครอยากได้คอมเมนต์ ใครอยากได้คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวหาอะไรมาใส่หน่อยดีกว่าใส่ต้นไม้ดีไหม เอ้ยข้าวสวยหนูจะดื้อไปถึงไหนพี่รักหนูมากเลยนะแต่ทำไมหนูดื้อขนาดเนี้ย ฮะ อย่าให้พี่ต้องดุนะคะ สวยของพี่ โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ที่เราเอาที่อาบน้ำมาไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นห้องน้ำของเด็กไงแล้วถ้าเกิดจะเข้าห้องน้ำแปรงฟันอะไรเนี่ยมาห้องนี้ถ้าอาบน้ำมาห้องนี้นะคะ ไม่ใช่อะมาตรงระเบียงถ้าเกิดจะอาบน้ำมาตรงระเบียง นะคะทุกคน แล้วคือแบบเราแต่งไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะคือห้องน้ำอยู่ตรงระเบียงอะ คิดดู ก็เรานะคะก็จะนอนกับคุณครูคนนี้นะคะเลยอยู่ห้องเดียวกับห้องนอนเดียวกับคุณครูคนนี้เลยเนาะอลิสจะนอนตรงเตียงล่างส่วน วีนิสเนี่ยจะนอนข้างบน นะคะแล้วก็ชุดทั้งหมดเนี้ยเป็นของวีนิสนะคะแล้วก็อลิส ก็อลิสเนี่ยจะใส่ชุดนี้หน่อยเพราะว่าบ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดโปรดอลิสเลยนะชุดเนี้ยอลิสชอบเลยนะคะชุดนี้เดี๋ยวนะ ถามว่าอลิสชอบชุดไหนที่สุดอลิสชอบชุดนี้ที่สุดนะคะทุกคน เพราะว่าเราตั้งชุดนี้นะคะให้เป็นชุดโปรดตอนที่เรานะคะ reset นะคะ reset เกมทั้งหมดเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากชุดนี้นะ แล้วชุดอันไม่ใช่แล้วชุดสีชมพูอันนี้นะคะก็เป็นของวีนิสนั่นเอง ไม่นอนขี้มูกไหลสิคะสุดสวย สุดสวยจะนอนขี้มูกไหลไม่ได้นะคะ เป็นผู้หญิงห้ามนอนขี้มูกไหล ไม่ใช่ขี้มูกโป่งค่ะไม่ใช่ขี้มูก อันนี้ก็จะเป็น ห้องของเด็กๆทั้งสองอันนี้เดี๋ยว ให้ยืนประจำล็อกเกอร์นี้ล็อกเกอร์นี้คนนี้ล็อกเกอร์นี้ นี่ คืออ้าว แล้วถามหน่อยว่า ชุดของอลินไปไหนทุกคนดูนี่อ่ะเห็นไหมคนมันไปยืนหลังล็อกเกอร์ด้วย ช่วยน่าเกลียดอ่ะ แอะน่าเกลียดอ่ะ เนี่ยทุกคนมันลอยฟ้าได้ด้วยอ่ะเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ เนี่ย อ่ะอย่างเงี้ย หนูเป็น เฮ้ย มันไม่ค้างโอเค อ้าว โอเคชุดของอลินไปไหนอ่ะ โอเคไม่เป็นไรทุกคน ชุดอลินหายก็ช่างมัน โอเคค่ะเราก็จะมาบอกแค่นี้นะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ช่องโซก้าชาแนลด้วยนะบ๊ายบายค่ะ